มาทุกคนมาแกะกันเลยนะจ๊ะ สัปดาห์นี้มีทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด พัสดุด้วยกันนะ ส่วนใหญ่ก็น่าจะเป็นพัสดุแรกนะที่แลกไปสักพักแล้วน้องชินนามอนโรอ่าเห็นแล้วเป็นน้อง jaemin ก็คือเอาน้องโน่ไอศครีมไปแลกนะ เอาแถมเป็นจองอูกับน้อง haechan อ่าเป็นน้อง jaemin ยันกระต่ายนั่นเอง beatbox โอเค ต่อไปสองนี้ปึ๊บเหนียวมากอู้อู้อู้เป็น postcard น้องหมี น่ารักมากอ่าน้องเลอเอาน้อง haechan ไปแลกมานะ จะได้ครบเจ็ดใบพอดี น้องเทป mixtape นะ เราเก็บครบเจ็ดใบเลย น่ารักมาก ดูสิ เย้อันนี้ด้านหลังเป็นสีส้ม น่ารักมาก โอเค ต่อไป อุ้ยน้องโน่ ไม่กล้ากรีดเลย เดี๋ยวนะ กลัวน้องขาด โอเค น้องไม่ขาด โอ้ย เป็นอะไรนะ โอ้ เหมือนเขาตัดรูป ตัดรูปในอัลบั้มใส่มาด้วยนะ ลอง <laughs> sticker น้องhaechan โอ้ย เลยไม่กล้าแกะแรงเลย โอเค ก็ปึ๊บ อ่า ไม่ขาดนะ เป็นน้องjaemin ใบนี้เราแกะได้เองนะ แต่ก่อนหน้านั้นที่แลกก็คือยังแกะไม่ได้ ก็เลยแลกซ้ำมา แต่ก็ไม่เป็นไรนะจ๊ะ เราเก็บซ้ำได้อยู่แล้ว เป็นน้องjaemin mixtape เหมือนกัน เอาน้อง jisung ไปแลกมา ตอนนั้นที่เราเปิดได้ jisung หลายใบนะ ไม่โฟกัส น่ารัก ต่อไป ต่อไปเป็นกล่องเล็ก ยังไม่มีเวลาแลก trading เลยนะที่แกะอาทิตย์ที่แล้วก็คือไม่มีเวลาแลกก็ เก็บไปก่อน อ่ารู้แล้ว อันนี้ไปแลกเอ่อ เป็นเหรียญมานะ เอาน้องดีมไปแลกหนึ่งสองเจ็ดมาจะได้แบบเก็บให้ครบทุกคน นี่ นี่ สวยมาก เดี๋ยวแป๊บนึงนะ อยู่ไหนนะ เขาว่าเขาชอบของ wayv ที่สุด เทียบนะ สี่ สี่วงที่เขา ชื่นชอบ นี่ เอามาเรียงกันเลยให้ทุกคนดูว่า สีไหนสวยสุด ทุกคนว่าสีไหน อันนี้ เอ เจ อันนี้น้องดีเป็นสีเขียว แล้วก็สีทองดำเป็นของ wayv แล้วก็สีน้ำตาลทองน้ำเงินเป็นของหนึ่งสองเจ็ดนะ อ่ะ มองเห็นไหมทุกคน เขาชอบของ wayv ที่สุดเลย ของจริงสวยมาก มันเป็นทองดำน้ำตาลแบบ ดีดูดีมากนะ โอเค เดี๋ยวจะเอาน้องหนึ่งสองเจ็ดไปสิงคโปร์ด้วยกัน เอออาทิตย์หน้าอาจจะไม่ได้ลงคลิปนะทุกคน เพราะว่าไปสิงคโปร์ บินวันเสาร์ เดี๋ยวยังไงจะพยายามเก็บภาพมาให้ทุกคนนะ เพราะว่าบินวันเสาร์แล้วมีคอนวันเสาร์เลยติดงาน เข้าไปหนออ่าอันนี้ไม่มีอะไร อันนี้แลกปกแคทมา ก็คือมีการดีลไว้ก่อนก่อนหน้านี้แหละ ก่อนหน้าที่ ตอนแรกนึกว่าแบบ อินาราจะไม่แบบคละมาสรุปคือคละมา แต่ว่าแลกไปแล้วก็เลยเออ แลกไปนะ โอเค ก็ไม่มีอะไรเป็นบั้มเปล่าทุกคน เป็นบั้มเปล่า แลกกับน้อง jisung ไป jisung จะมีหลายบั้มมาก กาวเหนียวมาก อึ๊บ ไม่กล้าใช้คัตเตอร์กลัวค่ะ จี แน่นอะไรขนาดนี้ โอ้ ได้แล้ว Thank you for checking. Have a nice day. อ๋อขอบคุณค่ะ โอ้ ของแถมมาเยอะเลย เดี๋ยวน้อง haechan ก็แล้วก็รูปน้องเฮด นี่ แล้วก็ไม่มีอะไรนี่บัมเปล่านะทุกคน ก็เดี๋ยวเช็คหน่อยใส่อะไรมาบ้าง อึ๊บ แน่นมาก โอ้โห นะเดี๋ยวนะ อืม sticker แล้วก็นี่ แล้วก็โปสเตอร์เหมือนเดิมปกติ มีอะไร โอเคผ่านไป กล่องนี้อะไรเอ่ย อ๋อ เป็นอุปกรณ์กล้องทุกคนไม่มีอะไร <laughs> ก็คือเตรียมใส่เลนส์ที่ใส่เลนส์แล้วก็พวกฟิลเตอร์ ฟิลเตอร์เลนส์อะไรอย่างเงี้ยเกี่ยวกับกล้องไม่ได้เกี่ยวกับของติ่งนะทุกคน โอเค มากันที่กล่องใหญ่สองกล่อง น่าจะเป็นแก้วนะ มีแก้ว และรู้สึกว่าจะเป็นบั้มของโนบินบาร์ มาดูแก้วกันก่อน น่าจะอันนี้เบาๆ วินี่กรีดโดนกล่องหรือเปล่าเนี่ยโอ้ย ใจหมดเลย โอเค ตื่นเต้นนะเฮ้ยกล่องแถมน่ารักมาก กล่องแถมน่ารักมาก เหมือนเป็นรูปแล้วให้เรามาตัดเองนะ รูป อืม โอเค แก้ว glitch mode กริดใจ อ่า ให้ดูข้างนอกก่อน เป็นแบบนี้ ราคา สองหมื่นหกพัน วอน แล้วก็ โอ้ sticker สีชมพูสดใส เป็นกล่องหนาๆนะ ไม่เหมือนตอนคาเฟ่ ตอนคาเฟ่จะบางกว่านี้ เอ๊ะ แก้วต้องมี Polaroid หรือเปล่าทุกคน เหมือนในนี้จะไม่ได้ใส่ Polaroid มานะ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเขาไปถามร้านอีกทีอ้าวไม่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 อยู่นี่ มองไม่เห็น เดี๋ยวให้ดูแก้วก่อน ตกใจนึกว่าเขาไม่ได้ใส่ Polaroid มา โอ้โหแบบ ไม่โฟกัส คือแบบ ขอใช้คำนี้คือว่าตอแหลมาก <laughs> เหมาะกับเราสุดๆดูสิ มีความ glitter อยู่ข้างใน แล้วไม่ได้เป็นน้ำๆนะ เป็นแบบว่า อย่างเงี้ย อย่างเงี้ย ได้ยินเสียงปะ เอ้ย มันน่ารัก ถูกใจเจ้มาก แล้วก็เป็นหลอดพลาสติก แล้วก็มีฝาปิดนี้ ดี มันเหมาะกับคนอย่างเรา อ่ะ มาดู Polaroid หู Polaroid ใบใหญ่มาก จะใส่แฟ้มได้เปล่าไม่รู้ มา ขอให้ใส่แฟ้มได้นะ จะได้ไปอยู่ในคอลเลคชันเดียวกับคนอื่น น่ารักมาก น่ารักเนาะ ทุกคนรู้โลกรู้ช่องที่ติดตามช่องนี้จะรู้ว่าเราชอบ Polaroid <laughs> โอเค ต่อไปเป็นกล่องสุดท้ายของวันนี้แล้วนะทุกคน โอ้ย มาแบบหนักๆเลยค่ะ อู้ ถามจริง เดี๋ยวนะ เขาไม่ได้ส่งผิดใช่ไหม ทำไมมันเยอะอย่างเงี้ย เราสั่งอะไรไปบ้างเนี่ย จำไม่เห็นได้เลย เป็นของโนมินบาร์ ทุกคน เป็นของโนมินบาร์นะ สั่งไปรู้สึกจะสองเซต เอ๊ะ เราได้อันนี้ด้วยเหรอ ไม่รู้เลย <laughs> มันคือที่วางเมาส์ ทุกคนสวยมาก ของโนมินบาร์นะ แบบยิ่งใหญ่มากอะ นี่ นี่ไม่รู้มาก่อนนะว่าจะได้อันนี้ด้วย ตอนแรกคิดว่าได้แค่แท่น แท่นวางแบบอะคริลิกอะ แกะไม่ออก รอมานานมาก ขออนุญาตตัดเลย ว้าว สั่งไปแบบเดี่ยวและแบบคู่เราจะไม่เลือกอะไรทั้งนั้น มีให้เลือกสองแบบแล้วก็เอามาเลยสองแบบ อืม มันยังไงกันครับเนี่ยมันยังไงกันครับ ใช้ยังไงอ่ะ ใช้ยังไงหนอ <laughs> ใช้ยังไงอ่ะ แปะเหรอ เดี๋ยวยังไงประกอบเสร็จเดี๋ยวเอามาให้ดูท้ายคลิปนะทุกคน เดี๋ยวเรามาดูการ์ดที่ได้ก่อนน่าจะเป็นน้อง jaemin นะ ได้ jaemin กับพี่ mark มันเหมือนเห็นข้างใน ได้ตั๋วด้วย อือหือ โอเค สั่งสองบั้มได้สองเบอร์ ตั๋วสองใบและก็ sticker jeno jaemin เห็นไหม โอเค แล้วก็ได้การ์ด เดนติเดนติเป็น jeno injun แล้วก็เซลฟี่เป็น jaemin พี่ mark นะ เดี๋ยวยังไงขอไปประกอบนี่ก่อนนะ แล้วก็เดี๋ยวเราเอา เอ่อ เอาการ์ดใส่แฟ้มนะทุกคน มา เดี๋ยวเจอกัน ใส่แฟ้มกันเลยนะ หนักมากแฟ้มนี้ อึ๊บ โอเค ก็ เดี๋ยวการ์ดบั้มของน้อง jisung กับน้อง mark ก็คือยังไม่ได้ลงนะ เพราะว่าที่ใส่ ไส้ซองก็คือหมดนะ ยังไม่ได้สั่งแต่จะสั่งมา โอเค อึ๊บ โคตรหนักอะ ต่อด้วย อันนี้ก็ได้พี่คุณ เดี๋ยววันนี้จะใส่เฉพาะอันที่ยังใส่ได้นะ เดี๋ยวเก้าช่อง มันไม่พอ พยายามลองใส่แล้วแบบ เฮ้ย มันเยอะเกินว่ะ ก็เลยเดี๋ยวรอสั่ง โอเค นี่ก็จะเต็มอีกแล้ว แฟ้ม postcard postcard โปสเตอร์ ทำ postcard มาให้แบบมาตรฐานเดียวกันขนาดเท่ากันก็ไม่ได้เนาะ <laughs> เอิ่มอันไหนต่อ อ่ะ การ์ดละกัน ก็เดี๋ยวเอาอันนี้ไว้นี่ก่อนนะ ยังไม่รู้ว่าจะเอาไปไว้ไหน อันนี้ยังไม่มีเวลาไปแลกเลยนะที่แกะได้ เดี๋ยวจะพยายามหาน้อง jaemin มาให้ อันนี้ smcu จาก เอ อาร์ แล้วก็เหรียญ ชุบ โอเค สวยงาม ถัดไป อันนี้ก็แล้วกันใกล้มือ พี่คุณ ปึ๊บ เอาไฟดับ หืม ถ่ายตอนกลางคืนอีกแล้ว ต้องใช้ไฟช่วยนะ สวยงาม ปึ๊บ ต่อไป ขยูแล้วกันขยูอีก โอ้เยอะเนาะแฟ้มเนี่ย เอ้าไฟดับอีกแล้ว อันนี้ไม่ค่อยมีอะไร อืม รอเลย หมดยัง หมดยัง ไม่หมด Polaroid นี่ เนี่ย เนี่ยทำไมไม่ทำแบบว่าขนาดมามาตรฐานไม่เข้าใจคือแบบใส่ไม่ได้เสียใจมากกะว่าจะเอามาไว้แบบว่า เป็นรูป member ทั้งเจ็ดแบบรูปอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ย ก็ใส่ไม่ได้ทุกคนก็ต้องมาไว้นี่ไปก่อนนะ เซ็งว่ะเซ็งมากเลย อืมก็ต้องไว้ ตรงนี้ก่อน เซ็งมาก รูปนี้ดีหล่อมาก อ่ะ นี่จะเป็นแบบนี้ นี่นะ โอเค หมดแล้ว อ๋อลืมอวดเมื่อกี้ไปต่อมา ก็คือต่อไม่ได้ยากนะแต่คือการลอกพลาสติกที่เขาห่อมามันยากมาก น่ารักเนาะ ของโนมินบาร์นะทุกคนไปตั้งแบบนี้เก๋ๆน่ารักน่ารัก พร้อมกับอันนี้ที่รองเมาส์นะ น่ารักเนาะ โอเคทุกคนลาไปด้วยอ่ะ ของน่ารักนะเจอกันใหม่คลิปหน้าอาทิตย์หน้าอาจจะไม่ได้เจอกันเพราะไปสิงคโปร์ใช่ไหมแล้วก็จะไปเป็นคลิปถัดไปขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูกันเสมอนะเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายฝากฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ บ๊ายบาย